วันนี้นะครับ เดินเวียนรอบๆ บ้าน ไม่รู้จะทำอะไร ไปเห็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นแมลงกันแล้วกันนะ หรือถือว่าเป็นศัตรูก็ได้อ่ะ เป็นแมลงที่เกิดหลังจากยุคไดโนเสาร์ล่มสลาย คิดดูว่าอายุวิวัฒนาการมานี่กี่ปีแล้วนะครับ มีตั้งแต่นู่นแหละในโลกมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 140 ล้านปีมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแมลงที่หลายๆ คนก็รู้จัก หลายคนก็ยังไม่ได้เห็นตัวจริง ได้รู้จักแต่ชื่อตัวต่อนะครับ ตัวต่อ เดี๋ยว Lung-Pho-Or พาพวกเรามาดูตัวต่อกันนะครับ เพราะว่าโดยสภาพจริงๆ แล้วตัวต่อมันมีหลายชนิดนะครับ หลายประเภทนะ มีทั้งตัวต่อที่เผากลางวันได้ ตัวต่อที่หากินกลางคืน เพราะฉะนั้นมีว่ากันว่าตัวต่อเนี่ยมีตั้ง 4,500 สายพันธุ์นะครับ เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลย ซึ่งตัวต่อเนี่ยนะครับ เป็นแมลงสังคม เขาเรียกสังคมก็คืออยู่ร่วมกันนั่นเอง โดยที่มีนางพญาเนี่ยนะ นางพญาก็คือตัวเมียที่เป็นตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของรังนะครับ ศูนย์กลางของรัง นางพญาเนี่ยมีหน้าที่ทำให้เกิดไข่นะ เป็นตัวอ่อนนะ ซึ่งตัวต่อเนี่ยนะครับ เป็นแมลงนะ เขาจัดเป็นแมลงนะครับ แมลงที่กินได้ทั้งเนื้อทั้งพืชเป็นอาหารนะ กินหมดทุกอย่าง นี่ที่เห็นในภาพก็มากินพืชอยู่นะครับ กินพืชก็คือกล้วยสุกนะครับ แต่จริงๆ แล้วมีสัตว์ตัวเล็กๆ ตัวต่อมันก็กินนะครับ ตัวต่อก็กินนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ถ้าเรารู้จักมันเนี่ย มันก็ให้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าตัวต่อเนี่ยอันตรายเหมือนกัน ถ้าไปยุ่งกับมันมากนักนะครับ มันจะต่อยเอาได้นะ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยรู้จักนะ นำตัวอ่อนของตัวต่อเนี่ยจากรังนะ มาทำเป็นอาหารหลากหลายเมนูมากนะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ลูกอ่อนๆ เนี่ยนะ ราคาแพงมากนะครับ ตัวต่อเนี่ยทำรังด้วยเศษใบไม้นะครับ Lung-Pho-Or ก็ได้ไม่ได้มีภาพมาให้เห็นนะครับ โดยใช้น้ำลายของตัวต่อเองแหละนะบ้วนหรือคายออกมาเนี่ยประสาน กับใบไม้นะครับ ดูสวยงามมากนะครับ มีลักษณะ กลมก็มีรีก็มีนะ ทีนี้รังนี่จะใหญ่หรือเล็กเนี่ยมันก็แล้วแต่จำนวน ตัวต่อเล็กๆหรือประชากร หรือประชาชนต่อในแต่ละรังเนี่ยนะครับ ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ถ้าสมาชิกเยอะก็ใหญ่นะครับ ทีนี้นี่ จริงๆแล้วนะครับ เดิมๆการใช้ชีวิตของตัวต่อนี่ อยู่แบบสันโดษ หรือตัวเดียวๆนะครับตัวเดียวๆเดิมๆที่เกิดตัวต่อเนี่ยนะไม่ชอบอยู่เป็นฝูงนะครับ พอเวลาระยะเวลา ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คิดดูว่าตั้ง140ล้านปีมาแล้วที่เกิดตัวต่อถือว่าเป็นสัตว์โบราณชนิดหนึ่งเหมือนกันก็ว่าได้นะ หลังจากยุคไดโนเสาร์ ล่มสลายนะครับ ก็วิวัฒนาการมา เป็นสัตว์ที่มีสังคมนะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม นะเป็นก้อนอยู่ในรังเดียวกัน นะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นประเภทเดียวๆนะ เพราะฉะนั้นตัวต่อเนี่ย นะ ตัวต่อนี่ เป็นวิวัฒนาการหรือ พัฒนาการ นะหรือเป็นตัวต้นแบบหรือเป็นบรรพบุรุษของตัวแตน นะรู้จักไหมครับตัวแตนนะตัวแตนแล้วก็ตัวผึ้ง และก็มดนะ แล้วก็มดเล็กๆที่เราเห็นนั่นแหละนะแสดงว่าตัวต่อนี่มีศักดิ์ถ้าเป็นคนนี่ มีศักดิ์สูงกว่าเพื่อนนะครับเป็นบรรพบุรุษของตัวแตนตัว ผึ้งหรือว่าตัวมด นะ ซึ่ง พวกนี้สังเกตดูว่าเป็นสัตว์ที่ มีรวงมีรัง นะครับเป็นสัตว์สังคมเหมือนกันนะรวมอยู่กันเป็นกลุ่ม นะครับ ซึ่งที่ ลักษณะของตัวต่อตัวแตนตัวผึ้ง ตัวมดเนี่ย โดยรวมนี่คล้ายๆกันแต่ถ้ามองให้ดีมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ หน้าตานี่ เกือบ คล้ายคลึงกันเลยแหละนะครับโดยเฉพาะตัวต่อกับตัวแตนนี่นะครับ คล้ายกันมากนะ ซึ่งแต่ว่าตัวต่อเนี่ยก็โตกว่าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวต่อมันมีหลายชนิดนะมีต่อมดแดงต่อหัวเสือโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วแต่ชื่อของแต่ละถิ่น นะ แต่ว่า ตัวต่อนี่นะครับ กับตัวแตนนี่หรือตัวผึ้งนี่ มันจะมีเหล็กในนะครับเหล็กใน ที่ท้ายมันนะครับ ที่ท้ายมันนะ ซึ่ง เหล็กในนี้ นะอยู่ตรงปล้องสุดท้ายนะครับ เหล็กในนี่ ซึ่งเหล็กในนี้พัฒนามาจากอวัยวะวางไข่นะครับวางไข่ ถูกปรับเปลี่ยนให้มาเป็นอาวุธนะครับปรับเปลี่ยนเป็นอาวุธเพราะฉะนั้น สรุปได้เลยว่าตัวต่อตัวแตนตัวผึ้งที่ต่อยเราก็คือผึ้ง เป็นตัวเมีย <laughs> เพราะว่าเหล็กในพัฒนามาจาก อวัยวะสำหรับวางไข่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่ง นะผึ้งงาน ผึ้งงานหลายคนไม่รู้ นึกว่า ผึ้งงานหรือตัวต่องานเนี่ยนะตัวต่อเนี่ย นะหรือตัวแตนเนี่ย ที่ทำมาหากิน ไปหาเหยื่อหาอะไรเนี่ยทำงาน ปกป้องรังอะไรนี่ นะครับ เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย มีหน้าที่อาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงตัวอ่อน เป็นทหารต่างๆนะ ก็เป็นตัวเมียทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เป็นตัวผู้นะตัวผู้มีหน้าที่ก็คือขยายพันธุ์ผสมพันธุ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวต่อนี่ มีประโยชน์นะมีประโยชน์ต่อมนุษย์เราต่อเรามากนะอย่างน้อยก็คอยจับ แมลงเล็กๆหรือศัตรูพืชที่เป็นตัวอ่อน มากิน ทำให้แมลงเนี่ยเราก็ลดการใช้สารเคมี ที่ต้นไม้นะครับ แล้วก็ลูกอ่อน ลูกอ่อนเราก็ตัวของตัวต่อเนี่ยก็เอามาทำอาหารได้ นะครับ แล้วก็บางแห่งนะครับ สังเกตดูเคยออกข่าวอยู่พักหนึ่งที่มีในโบสถ์นะหรืออุโบสถของมีอยู่วัดวัดหนึ่งมีตัวต่อเยอะมาก ตัวต่อเป็นตัว แมลงที่รักษาความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นหยากไย่ ใยแมงมุมต่างๆเนี่ย นะครับที่อยู่ในอาคารเนี่ย ถ้ามีตัวต่อเข้าไปทำรังอยู่นี่ จะสะอาดมากนะครับ จะขนทิ้งหมด นะแต่ก็ไม่ควรให้มีตัวรังต่ออยู่ในบ้านนะอันตรายเหล็กในนี่ ปวดแสบปวดร้อน มากนะครับ Lung-Pho ก็เคยโดนแล้วก็ขึ้นลมพิษทั้งตัวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ Lung-Pho ก็พาพวกเรามาดูตัวต่อกันมารู้จักกันสัตว์140 ล้านปีมาแล้วนะครับว่ายังอยู่ได้การวิวัฒนาการแล้วเป็นบรรพบุรุษของ ตัวแตน ตัวผึ้งตัวมดต่างๆ ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ